ปามาผ่อต้นยูคาใกล้ๆนะเจ้า เปิ้นปลูกริมถนน เปิ้นฮื้อก้าฟรีนะเจ้าต้นยูคาเนี่ย มาเดินเล่นเลยเจ้า ถนนนี่ทางราชการเปิ้นตัดฮื้อนะเจ้า นาไข่ถนนผ่านกะเปิ้นก็ได้นะเจ้าเนาะได้ได้สตังค์ตามราคาประเมินนะเจ้า แต่นาเจ้าอยู่ไกลหน่อยเจ้า ถ้าจะไปบ่ถึงอะอันนี้มันใกล้ๆนี่เจ้าใกล้ๆบ้านนี่นาเจ้าเพิ่งหว่านนะเจ้าเพิ่งหว่านเสร็จคงบ่บ่ออกเตื้อเจ้าบ่ออกงามจะอี้เตื้อนี่นาปลูกเนี่ยที่ที่จะอี้เป็นนาหว่านนะเจ้าเนี่ยนาหว่านนี่ก็นาหว่านเนี่ยนี่นาหว่านเนี่ยเจ้าที่มันออกทีๆเนี่ยนาหว่านเจ้าเนี่ยแต่ต้งตังนี้นี่มันเป็นเปิ้นใจน้ำของเขื่อนกิ่วคอหมาตัวนี้เจ้าเนี่ยเนี่ยแต่ที่สวนที่ที่ว่าแม่ครัวปุ่นเขื่อนกิ่วคอหมาบ่ไปถึงเจ้าแต่ตอนนี้นี่ถึงเจ้าตอนนี้เขื่อนกิ่วคอหมานี่ถึงมันเป็นคนละเส้นกันนะเจ้านี่นาหว่านเนี่ยเจ้าออกนักๆเจ้าอันนี้เป็นนาปลูกนาปลูกจะจะดีกว่านะเจ้านาปลูกอะนาปลูกสำหรับคนขยันเนาะคนที่เป็นชอบปลูกนานาปลูกนี่จะได้เข้านักกว่าเจ้าเอาเอาเอาต้นกล้ามาปลูก เนี่ยเปิ้นก็ปลูกกันเพราะเห็นมุง เห็นใจล่มตัว อยู่ไกลๆ ต้นตาล นี่นาหวานแน่นอน ถ้าหันมาทางนี้มันจะเป็นตะวันออกนะเจ้า แต่ดีที่แดดปัดชัดเจ้า คงเห็นอยู่เนาะ มันย้อนแสง ต้องหันมาทางนี้เจ้า คลิปนี้ปอตะอี้ก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า